สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตัวเล็กก็เดินทางไปอำเภอสนมจ้า
วัน
เพราะว่าตัวเล็กจะพากันไปเดินตลาดนัดนะคะ ตัวเล็กก็เลยถ่ายบรรยากาศข้างทางมาฝากสองข้างทางก็โล่งมากๆเลยนะคะ ไม่มีรถวิ่งเลย บรรยากาศบ้านตัวเล็กวันนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ไม่ค่อยหนาวแล้ว วันนี้เด็กๆหยุดนะคะ ก็เลยชวนเด็กๆมาเล่นตลาดนัดกัน นานๆนะคะ เราถึงจะได้มาอำเภอสักทีนึง ถ้าไม่มีธุระอะไรก็จะไม่ได้มาเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วล่ะค่ะอำเภอสนมนะเป็นอำเภอเล็กๆเองนะคะ ดอกไม้ประจำอำเภอก็คือดอกจานจ้า เห็นไหมคะ พอถึงอำเภอสนมแล้วก็เห็นดอกจานแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นหนองสนมนะคะ ตอนเย็นๆเนี่ยอากาศจะดีมากๆเลย พากันเดินเล่นริมสะพานนี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูสิคะส่วนมากมีแต่ดอกจานทั้งนั้นเลยค่ะ บานสะพรั่งเต็มไปหมดเลย ส่วนวันที่ 15 ถึงวันที่ 20 ที่อำเภอสนมของเราก็จะมีงานกาชาดนะคะ เป็นงานประจำของทุกๆปีเลย ตอนนี้ตัวเล็กก็ใกล้ถึงตลาดนัดแล้วล่ะค่ะ คนเขาก็มาหาซื้อของกันอยู่นะคะ วันนี้ นี่จ้าในตัวอำเภอเขามีเท่าที่เห็นนี่แหละจ้า เพราะว่าเป็นอำเภอขนาดเล็กไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่ ตอนนี้ตัวเล็กก็มาถึงตลาดนัดแล้วนะคะนู่นจ้ายายปุ่นกับเด็กๆก็เดินนำหน้าไปเลย อากาศก็ค่อนข้างร้อนมากๆเลยค่ะวันนี้ ของขายก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ส่วนมากจะมีเฉพาะเสื้อผ้านะเยอะ ตลาดนัดที่อำเภอสนมมาส่วนมากจะมีทุกวันที่2นะคะ ถ้าลงท้ายด้วย2ค่ะเขาก็จะมีตลาดนัด วันนี้ตัวเล็กก็จะมาซื้อปลอกหมอนนะคะ ปลอกหมอนใบใหญ่ เพราะว่าตัวเล็กซื้อหมอนใบใหญ่มาแล้วมันไม่มีปลอกหมอน ตัวเล็กก็เลยมาซื้อ ปลอกหมอนใบใหญ่นะผืนละ 35 บาทเองนะคะ ไม่แพงเลย แต่ถ้าเป็นปลอกหมอนใบเล็กเหมือนที่ยายปุ่นเลือกนะพันละ10 บาทเองค่ะ ยายปุ่นบอกว่าจะซื้อเอาไปยัดนุ่น เพราะว่านุ่นที่บ้านนะค่อนข้างมีเยอะอยู่ รองเท้าก็ขายเต็มเลยค่ะ คู่ละ60 บาทเอง แต่ตัวเล็กไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าที่บ้านนะมีหลายคู่แล้ว ของขายก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ ส่วนมากจะเน้นเสื้อผ้ากางเกงเด็กก็ตัวละ10 บาทเอง เสื้อผ้าเด็กก็ไม่ค่อยแพงนะคะ ตัวละ 20-30 ตัวเล็กก็ซื้อกางเกงให้น้องนาทีนะคะ ตัวละ 20 บาทเองค่ะ แล้วตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังเลือกกางเกงให้พี่ตะวันอยู่ค่ะ ตัวละ 20 บาทเหมือนกัน ตัว 25 ก็มีนะคะเขาขายไม่แพงเลยค่ะ มีแต่ถูกๆทั้งนั้นเลย น้องนาทีตั้งแต่เด็กๆจนโตก็ใส่แค่ตัวละ10 บาท 20 บาทนี่แหละค่ะ ไม่เคยใส่เสื้อผ้าแพงสักทีนะคะ ของกินนะไม่ค่อยมีขายหรอกค่ะ ส่วนน้อย เน้นแต่เสื้อผ้าเป็นหลักเลยค่ะ กางเกงใน มีขายทุกอย่างเลยนะคะ มีดเมิดก็มีค่ะ แต่เสียดายนะคะ มันไม่มีของกินแค่นั้นเองค่ะ ของกินมันมีน้อย มันมีลูกไก่ขายด้วยนะคะ น้องนาทีอยากได้แต่แม่ไม่ได้ซื้อให้ เลี้ยงไปแล้วก็สงสารมันก็เลยไม่อยากเลี้ยง เพราะว่าไก่ที่บ้านก็มีเยอะแล้วเนาะ ทุกคนต้นไม้ก็มีขายเยอะแยะเลยค่ะ ตัวเล็กอยากได้ต้นดอกกุหลาบมากๆเลยนะคะ แต่ตัวเล็กไม่รู้ว่าตัวเล็กจะเอาไปปลูกไว้ตรงไหน ตัวเล็กก็เลยไม่ได้ซื้อ มีพืชพันธุ์ต้นไม้ให้เราเลือกตั้งเยอะเลยค่ะ ต้นดอกดาวเรืองก็มีนะคะ สวยมากๆเลย อยากได้ไปปลูกเหมือนกันแหละค่ะ แต่ไก่ที่บ้านตัวเล็กนะมันชอบจิกดอกมันกิน มันก็เลยปลูกไม่ได้ ตัวเล็กก็เลยเสียดายเลยไม่ได้ซื้อนะคะ ไม้กวาดก็มีนะคะ เยอะแยะเลย ตอนนี้น้องนาทีก็ยังไม่หยุดอยากได้ลูกไก่อยู่ แม่ก็ไม่ได้ซื้อให้นะคะ เพราะว่าแม่สงสารมัน แต่ตัวเล็กไม่ได้ถ่ายลูกไก่ให้ดูนะคะ แต่ว่าน้องนาทีนะอยากได้มากๆเลย เดี๋ยวไปถึงบ้านก็ลืมเองละค่ะ ตอนนี้ยายปุ่นก็แวะซื้อขนมครกอยู่เลยค่ะ ตัวเล็กก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอกนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีของกิน ที่จริงกะว่าจะมาซื้อมะขามหวานค่ะ แต่ว่ามันไม่มี อยากกินมะขามหวานน่ะก็เลยอดเลยมันไม่มีเนาะตอนนี้ตัวเล็กก็มาเข้าร้าน DIY จ้าร้าน DIY ก็ของขายเยอะแยะมากๆเลยนะคะ ก็มีของสากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะตุ๊กตาตรงนี้ก็มีแต่อันสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวเล็กอยากได้ แต่เห็นก็อยากได้แค่นั้นแหละค่ะ เพราะว่าแก่แล้วมันไม่เหมาะกับเราแล้วเนาะเอาเฉพาะของลูกชายก็เต็มที่นอนอยู่ นี่จ้าถ่ายบรรยากาศภายในอำเภอให้ดู เพราะว่าตัวเล็กเข้าร้าน DIY ตัวเล็กได้กิฟต์แล้วก็ต่างหูมีแต่อันสวยๆพอออกมาก็เลยถ่ายบรรยากาศข้างหน้าให้ดูจ้า เสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วล่ะค่ะ ตัวเล็กก็ได้แค่กางเกงน้องนาทีนะคะ แล้วก็ปลอกหมอน แล้วก็มีขนมของน้องนาที แล้วก็สลัดโลจ้า มาจ้าทุกคนมากินสลัดโลด้วยกันค่ะ 20 บาทเอง นี่จ้าหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ น่ากินมากๆเลย ตอนนี้ตัวเล็กก็ลงมือชิมกันแล้วนะคะ สลัดโลของเราดูสิคะว่ามันจะอร่อยไหม ส่วนเด็กๆเขาก็กินขนมของเขานะคะ ตัวเล็กก็เลยได้กินแค่คนเดียวค่ะ ดีนะคะที่ลูกไม่แย่งกินเพราะปกติอะแย่งกินแม่ตลอดเลย ทุกคนตัวเล็กอยากบอกว่าสลัดโลอร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนแรกซื้อมานึกว่ามันจะไม่อร่อยนะคะ แต่สรุปแล้วมันอร่อยมากๆเลย ถ้ารู้ว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ตัวเล็กก็จะซื้อมาหรอกค่ะ2ห่อกลัวว่ามันไม่อร่อยเนาะก็เลยไม่กล้าซื้อเยอะ ส่วนแม่กับพ่อก็กินขนมครกค่ะ อร่อยจังเลยนะคะ ตอนแรกน้องนาทีอยู่ที่ตลาดนัดนะอยากได้ลูกไก่มากๆเลยนะคะ พอกลับมาถึงบ้านก็ลืมแล้วล่ะค่ะ โอ้โห เสียงนกกาบ้านตัวเล็กนะเสียงดังมากๆเลย บ้านตัวเล็กนะอีกามันชอบมาเกาะในวัดจ้า มันก็เลยจะได้ยินเสียงอีกาหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวเล็กนั่งพากเสียงอยู่เนี่ยตัวเล็กพากเสียงตรงวัดเลย นั่งพูดอยู่ตรงกำแพงวัดเลยค่ะ นู่นจ้าเด็กน้อยก็นั่งเล่นดูโทรศัพท์แล้วก็กินขนมไปด้วย มาถึงน้องแทนก็มาเล่นกับเพื่อนๆพอดีเลยค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กก็กินสลัดโลใกล้หมดแล้วล่ะค่ะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเนาะ ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อไปเลยแหม่พูดไปเรื่อยเลยค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กก็กินอิ่มแล้วนะคะ ตัวเล็กก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ